สวัสดีค่ะ ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวพล YouTube วาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเชิญชวนทุกคนมาดำนานะคะ อันนี้กล้าเรานะคะ เราจะเชิญชวนมาดำนานะคะพอดีเราต้องถอดพวกไอ้นี่ออกนะคะ เพราะว่าคือดินมันโคลนเยอะนะคะ ถ้าจะใส่ตลอดก็ไม่ได้ดินมันโคลนเยอะทีนี้ มันก็ยังมีน้ำอยู่ประปรายแต่น้ำไม่ทั่วถึงค่ะ ยังมีส่วนที่แบบ ไม่มีน้ำก็มีนะคะ เราต้องถอดออกนะคะ เพราะว่า คือโคลนมันเยอะทีนี้มันก็จะดูดติดเลยนะคะ ติดเลยโคลนติดเลยนะคะ อันนี้ดำนานะคะ ก็จะใช้ประมาณเนี้ยค่ะ3 ต้น 3 ต้นนะคะ ในการดำนานะคะ อันนี้กล้าที่เราเอามานะคะ ก็พอดีตรงนี้มัน จริงๆเราหว่านแล้วล่ะทีนี้มัน คือมันไม่เต็มอะค่ะ มันยังบางๆอยู่ก็เลยเอามาเสริมอะค่ะนะคะ ทุกคนก็บางท่านยังไม่เคยดำนานะคะ เราวันนี้ก็เราจะให้ดูคือเราก็ทำจริงนะคะทำจริงปฏิบัติจริงนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เอานิ้วนะคะ เอานิ้วหัวแม่โป้เราอะค่ะ นี่นะคะ ทุกคน นิ้วหัวแม่โป้เรานะคะ เอาจุ่มเข้าไปในดินเลยนะคะ ดูนะคะทุกคน คือเวลามาดำนาเราต้องใส่เสื้อขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรอยู่แล้วค่ะ ใส่เสื้อสวยๆ ใส่ส้นสูงมาตามนาอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้นะคะ ต้องใส่แบบ รองเท้าบูทหรือว่าเดินเท้าเปล่านะคะ เนี่ยเราจะต้องถอดบูทออกเลย เพราะว่า คือโคลนมันดูดทีนี้เราก็ดึงขาออกไม่ได้บางที นะคะ นี่นะคะทุกคน เนี่ยห่างก็ประมาณเนี้ยค่ะ ห่างนิดนึงค่ะ นี่นะคะทุกคน ก็วันนี้ร้อนค่ะ ร้อนยังร้อนเหมือนเดิมฝนยังไม่มาเลย เราก็ต้องรอฝนนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็รอดูว่าตอนถ้ามันงอกมาค่ะ มันจะสวยแค่ไหน ค่ะ นี่นะคะ การดำนาเนี่ยค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคน ถ้ามีโอกาสเผื่อมีโอกาสอยากมาดูแถวอีสานใต้คือวัฒนธรรมก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็กว่าจะได้ข้าวก็ เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันเหงื่อแตกเหมือนกันค่ะ ว่ามันก็ร้อนด้วยแล้วก็ต้องรอฝนด้วยค่ะ คือทางภาคอีสานคือจะไม่มีแม่น้ำไหลผ่านค่ะ คือก็ต้องรอฝนอย่างเดียวค่ะทำปีละครั้งนะคะ ทุกคน ค่ะเผื่อใครไม่เคยเห็นบรรยากาศนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ อย่างว่าคือต้องอดทนเอานะคะ ทุกคนต้องอดทนเอานะคะ คือเราก็พ่อแม่เราก็ทำไร่ทำนาเนาะเราก็ต้องแบบพยายามอะค่ะ พยายามงั้นก็ที่เราก็จะอยู่ว่างเปล่ามันได้ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากทุกคนนะคะ กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ เพื่อให้กำลังใจกับคนที่ทำคลิปนะคะ แบบสาวบ้านๆชาวชนบทนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ